หลังจากที่เมื่อวานนะครับ เราตัดสินใจเดินทางเข้ามาที่อำเภอปัวจังหวัดน่านนะครับ เราก็ยังไปไหนไม่ได้นะครับ เพราะว่าฝนตกตลอดทั้งวันทั้งคืนนะครับ และเมื่อคืนนี้นะครับมีการแจ้งเตือนเข้ามาในโทรศัพท์นะครับ ประมาณ สาม ครั้งนะครับ เนื่องจากแม่น้ำขว้างและแม่น้ำยาวนะครับ ที่อยู่ในอำเภอปัวล้นตลิ่งนะครับ ขอให้ยกของขึ้นที่สูง และอพยพไปยังศูนย์พักพิงนะครับ แต่ดีที่พื้นที่ที่เราอยู่ในตอนนี้นะครับ เป็นพื้นที่สูงนะครับ เราจึงวางใจได้นะครับผม หลังจากที่เราตื่นมานะครับ ผมก็ได้รับข่าวร้ายนะครับว่าน้ำท่วมในบริเวณรอบๆอำเภอปัวครับ ไม่สามารถเดินทางออกจากอำเภอปัวได้นะครับ และยังไม่สามารถเที่ยวในอำเภอปัวได้นะครับ เพราะว่าฝนตกตลอดทั้งวันนะครับ ผมเราจึงติดอยู่ที่นี่อีกหนึ่งวันนะครับ ผมเดี๋ยวมาติดตามไปพร้อมๆกันนะครับ ว่าพวกเราจะเอาชีวิตรอดจากสถานการณ์น้ำท่วมใหญ่ในจังหวัดน่านนี้ไปยังไงครับ
สวัสดีครับ ผมหวานคนลงป่าครับ
สวัสดีค่ะ สาวภูพานค่ะ
ก็ยินดีต้อนรับนะครับ ทุกท่านเข้าสู่ช่องรถคันเดียวเที่ยวทั่วไทยครับผม
<laughs>
วันนี้นะครับก็เป็นวันที่ ยี่สิบสาม เดือนกรกฎาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับผม ตอนนี้เรายังอยู่ที่เทศบาลตำบลปัวนะครับ ด้านหลังของเราเป็นสวนสาธารณะนะครับผม แล้วเมื่อคืนนะครับ เราก็ได้ มาขอจอดรถนอนตรงนู้นนะครับผม ตรงโรงรถนะครับ ตอนนี้ผมได้ย้ายรถมาด้านนอกแล้วนะครับ เพราะว่าพี่ๆเจ้าหน้าที่เนาะได้เข้ามาทำงานแล้วนะครับ เมื่อคืนนี้ผมตัดคลิปนะผมหลับนะครับ โทรศัพท์แบบหลับคามือเลยโทรศัพท์บ้าน
<chuckles>
อากาศเย็นมากไม่ได้เปิดพัดลมเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ป้าเดี๋ยวเราพามาดูน้ำตรงฝั่งนี้ครับ น้ำเนี่ยคือขึ้นสูงนะสับบัวพานนะ ตรงนี้จะเป็นอ่างเก็บน้ำอ่ารอสอสองร้อยปีนะครับผม
อืม
ตอนเรามาสับบัวพานดู ตอนเรามาคือน้ำครึ่งหนึ่งเองนะครับ นี่ แต่ตื่นเช้ามาผมจะตกใจเนาะ
น้ำเต็มเลยค่ะ
น้ำเกือบเต็มแล้วครับผม ก็คือตรงเนี้ยมันจะไม่สามารถท่วมได้เนาะ เพราะว่าตรงนั้นมันจะมีประตูระบายน้ำแล้วก็มีฝายนะครับผม นี่ ตรงนี้ที่เราอยู่นี่คือเป็นพื้นที่สูงนะ ก็ตอนนี้นะครับผมเราได้เข้าไปสอบถามเนาะ พี่ๆเจ้าหน้าที่ พี่ๆเจ้าหน้าที่ก็ใจดีมากนะครับผม
ใช่ค่ะ
ก็อธิบายแล้วก็แบบแนะนำให้เนาะว่าสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ แต่ตอนเนี้ยคือเรายังไปไหนไม่ได้เนาะ เดี๋ยวเราขับรถออกไปหาอะไรกินก่อนนะสองวันเนาะ เพราะว่ามันก็ทานกับข้าวยากเหมือนกัน <laughs> นะฮะ ไป แต่ลองดูก่อนเนาะ เพราะว่าตรงตรงฝั่งที่เราอยู่นะคือมันจะเป็นเนินขึ้นแล้วก็เส้นทางเขาจะยังไม่ได้ปิดครับผม
ค่ะ
แต่ตรงด้านล่างที่ปั๊มน้ำมันคือเขาปิดแล้ว โอเคครับผมไป ฝนไม่มีทีท่าจะหยุดเลยนะครับโอ้เสาพานดูฝั่งซ้ายมือครับ โอ้ย น้ำท่วมแล้ว
โอ้โห ฝั่งซ้ายมือของเราก็คือ น้ำสีน่ากลัวมากค่ะคุณ
เนาะ บ้านบ้านเขาแบบน่ากลัวนะเสาพานกลัวแบบดินสไลด์ลงเห็นไหม
ใช่ค่ะ
นู่นครับนู่นฝั่งนู้นดินสไลด์ลงแล้วนะเสาพานนะ
ใช่ค่ะ
ตรงนี้เป็นฝายเนาะมืดไปหมดเลยครับไม่เห็นอะไรเลยนะ เห็นแต่เงาภูเขาลางๆนะครับนี่ฝั่งซ้ายมือครับ จะเป็นธนาคารกสิกรไทยนะครับ แบบทรงสวยๆเลยนะเนี่ยเขาจะใช้ไม้ทำครับ โอ้นี่ไงเป็นเอกลักษณ์ของทางน่านเลยนะโทษครับไปซื้อผักสดอยู่โลตัสไหมสาวพัน
อยู่ไหนคะ
นี่ไงโลตัสข้างๆเนี่ยครับ
ก็ลองไปดูก่อนก็ได้ค่ะ
อ๋อน้ำมันเริ่มลดแล้วหรือเปล่าเห็นข่าวเมื่อเช้านี่คือน้ำท่วมหนักเลยนะตรงนี้นะสาวพัน
อืม
นี่ตรงนี้โอ้โหถอยดีกว่าเนาะกลับดีกว่านะครับไม่ไปต่อแล้วนะ
โอ้โห
สาวโหโหเหมือนทะเลน้อยเลยนะ
โอ้อันตรายมากเลยนะนี่
ปาด
อือหือ
เนี่ยดูที่จุดที่เราอยู่จะเป็นตรงนู้นนะครับจะเป็นเป็นเนินขึ้นเนาะอยู่ที่เขาเรียกว่าดอยนะครับผมเนี่ยโลตัสไปไปซื้อผักซื้ออะไรก่อนโลตัสตอนนี้นะครับผมก็ได้มาจอดรถที่โลตัสนะครับผมแล้วก็ด้านข้างโลตัสครับตรงนี้เป็นเหมือนหนองน้ำเลยนะนี่ตรงนู้นจะเห็นแต่ยอดต้นมะพร้าวนะครับโอ้โหนี่ครับน้ำท่วมสูงมากครับไปครับไปหลบฝนอยู่ที่โลตัสก่อนครับ <laughs> ไม่รู้จะไปไหนเนาะสาวพันเนาะ
ใช่ค่ะ
เราก็วนหาร้านกับข้าวก็ไม่เห็นนะครับไม่ได้เปิดหรือเปล่าครับหรือเราไปไม่ถูกที่หรือเปล่าเนาะ
ไม่ไม่ค่อยมีร้านเปิดค่ะคุณเพราะว่าดูฝนไม่หยุด
ใช่ครับ นี่ไงสาวพัน มาเจอลดราคานี่
ข้าวหอมมะลิ
ข้าวหอมมะลิ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด บาทครับ
กิโลคะคุณ
ห้ากิโลครับ
อันนี้เหรอ
ใช่ไหม อันไหนอ่ะอันนี้นี่ของโลตัส นี่ไง
ห้ากิโล
ห้ากิโลหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด บาท ปกติหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด เออร้อยเจ็ดปกติหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม <coughs> ตัวนี้แหละถูกสุดแล้วครับ <laughs> เฮ้ยตัวนี้ล่ะ อันนี้ล่ะสาวพันคือข้าวอะไรครับ ข้าวขาวตากแห้งนี่คือข้าวอะไร
หืม
นี่ไง ข้าวขาวตากแห้ง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท
ไม่รู้ค่ะ
นี่ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท ข้าวขาวตากแห้งไม่ ไม่รู้จัก
หุงขึ้นหม้อเม็ดสวย
เป็นเหมือนข้าวการเกษตรหรือเปล่า ที่เขาทำข้าวผัดนะ
<laughs>
เราข้าวหอมมะลิเนาะ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด บาท ตอนนี้เราก็ได้ข้าวที่เรียบร้อยครับผม เป็นข้าวหอมมะลินะครับ ห้ากิโล
เท่าไหร่
หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด บาทนะครับผม แล้วก็เป็นกัน นี่กันแดดหน่อย เพราะว่าดำไปหมดแล้วครับ <laughs> ไป เดี๋ยวเราไปหาที่ทำกับข้าวกินเนาะ สาวพันเนาะ
ค่ะ
หรือว่าเราจะทำกับข้าวชมบรรยากาศไปนะ
โอ้โห
เนี่ย สาวพันน้ำเยอะมากเลยนะ
ใช่ค่ะ
โอ้เนี่ยจะท่วมมากแล้วหนูฝั่งนู้นฝั่งนู้นครับ เห็นไหม จะท่วมมากแล้วเหลือเหลืออีกนิดเดียวแล้วนะ
อืม
โอ้ยงานเข้าแล้วครับสาวพัน อ่าไปได้ไหมเนาะ น่าจะไปไม่ได้นะครับ อ๋อไปได้อยู่ใช่ไหม
ไปได้ทางเดียวเดินรถได้ทางเดียวค่ะคุณ
อ๋อโอเค อื้อหือดูต้นไม้ดินสไลด์มาจากข้างบนนะครับ
อืม
โอ้โอ้ย
โอ้ เราเข้านี่ก่อนโอเค ครับมาครับ
เอา ไป
ไปครับ โอเคไป
เข้ามาทำไมเนี่ย โอ้ย อ๋อนี่ไงกำแพงเมืองปัวครับนี่
โอ้
สองแปด สองห้าสองเก้า ศูนย์หก กำแพงเมืองปัว เดี๋ยวฝนหยุดฝนอะไรเราค่อย มาถ่ายรูปเนาะเสาพันเนาะ
ค่ะ อุทยานแห่งชาติขุนน่าน คุณขึ้นได้หรือเปล่า ไม่ได้
น่าจะขึ้นไม่ได้ครับ เส้นทางแบบนี้นะ อ๋อ ฝั่งนี้แถวพาร้านอาหารเนี่ยใช่ไหม ปิด บ่อเกลือ สี่สิบหก กิโลเอง
คุณ สี่สิบหกกิโลแต่ไปไหนไม่ได้แล้วเราตอนนี้
อ๋อ ฝั่งนี้ไม่ท่วมเท่าไหร่ครับนี่ ฝั่งนี้ยังเห็นข้าวอยู่
เป็นที่สูงอยู่ค่ะคุณ
เนาะ ฝั่งนี้สูงครับ
แต่น้ำมันหลากมาอย่างนี้เลยนะ น่ากลัวมากเลยค่ะ
อ๋อ
เนี่ย น้ำจะไหลหลากมาอย่างนี้เลยค่ะ เป็นสายลงมาเลย เขามาทำอะไรกันเหรอ
เขาต้องมาดูน้ำ โอ้ย
โอ้โห
เห็นไหมสะพานน้ำแบบ
โอ้โห น้ำจนจะท่วมคอสะพานแล้วนะคุณ
ใช่ครับ
โอ้แล้วก็น้ำเยอะมากเลยค่ะ
ป๊าดโต โอ้โห คือตอนนี้นะครับน้ำไหลหลากมาแบบน่ากลัวมากนะครับ สีน้ำก็แดงนะครับผม โอ้โห นี่ อีกสักหน่อยก็จะล้นตลิ่งอะนะครับนี่ ป๊าด ดูครับน้ำมาครับ อืม จากนักท่องเที่ยวครับผมกำลังจะกลายเป็นผู้ประสบภัยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สะพานข้ามแม่น้ำขว้างนะครับ อยู่ที่อำเภอปัวครับ จังหวัดน่านครับ ตอนนี้น้ำนะครับกำลังจะล้นตลิ่งแล้วนะ เหลืออีกนิดเดียวนะครับผม โอ้โห น้ำแรงมากครับ น้ำแรงแล้วก็น่ากลัวนะครับ สีน้ำนี่คือสีแดงเลยครับผม โอ้โห สถานการณ์น้ำตอนนี้น่าเป็นห่วงมากๆนะครับถอยกลับดีกว่าครับสามผู้พาน <laughs> ไม่ไปต่อแล้วครับ เพราะว่ามันอันตรายเห็นน้ำเป็นน่ากลัวนะครับผม
อืม
ถึงแม้ตอนนี้นะแบบสะพานยังไม่ขาด ถนนยังไม่ขาด แต่อนาคตอาจจะขาดก็ได้ ผมก็เลยเนาะขึ้นที่สูงดีกว่าครับสาวผู้พาน
ค่ะ
เพราะว่าตัวในอำเภอปัวนะคือมันเป็นที่สูงไงครับ มันปลอดภัยดีนะ
อืม
แต่เนี่ยเมื่อคืนนี้คือน้ำจะสูงกว่านี้อีกนะครับ ชาวบ้านบอกนะครับ มันเพิ่งลงไป
โอ
เมื่อคืนนี้เสีย้งยิ่งดังกว่านี้เสียงน้ำแบบเสียงน้ำป๊อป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 เลยนะ
อ๋อ
ชาวบ้านบอกอย่างนี้ครับ
ค่ะ
ก็น่ากลัวอยู่เหมือนกันครับ
คนที่อยู่ใกล้ๆนี่โอ้โหแบบใจใจหายใจคว่ำเลยนะนี่
ใช่ ใช่ครับ ใช่ ถ้าน้ำเอ่อท่วมเนี่ยก็คือ แบบข้าวของเสียหายหลายอย่างไง
อืมค่ะ
เห็นที่สูงแล้วปลอดภัยครับ <laughs> โอ้สูงมากเลยเนาะตรงนี้นะ
อืม
สูงชันมากครับผม
บ่อน้ำทิพย์
อ๋อมีบ่อน้ำทิพย์ด้วย โอ้อยู่วัดก็คนเยอะนะสมุพาน
อืม
วัดเมื่อกี้อ่ะ ผมว่าเขาต้องย้ายรถมาไว้อยู่วัดอยู่อะไรนี่แน่นอนนะ
กี่โมงแล้วนี่คุณจะเที่ยงแล้วเนาะนี่สิบเอ็ดโมง
เที่ยงแล้วครับ อีกห้านาทีเที่ยงแล้ว
สิบเอ็ดโมงห้าสิบห้านาทีเนาะ
ครับ
ฝนตกหนักนะนี่ตอนนี้นะ
ใช่ ตอนนี้นะครับพวกเราก็ได้กลับมาตรงศาลาไปที่เรียบร้อยครับ แต่เป็นศาลาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เมื่อคืนเราจะนอนอยู่ฝั่งนู้นนะครับผม พอดีตอนนี้มีน้องๆเข้ามาพักอยู่เหมือนกันนะครับ ผมก็เลยมาอีกศาลาจุดหนึ่งครับ และผมก็จอดรถไว้ตรงนู้นนะครับผม นู่นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำครับผม ตอนนี้น้ำลดแล้วนะ เมื่อเช้านี้คือน่ากลัวมาก เมื่อเช้านี้เกือบเต็มเลยครับ แต่วันนี้น้ำค่อยๆลดลงไปแล้วนะครับผม สถานการณ์น่าจะดีขึ้นแล้วแหละนะครับ นี่ เราก็ได้แวะซื้อผักเนาะ ว่าจะถ่ายก็ฝนตกนะครับ ก็เลยไม่ได้ถ่ายเลยอ่ะเกินเนี่ยครับ ผักที่ได้ก็จะเป็นโหระพานะครับ กะเพรากะหล่ำนะครับ มีพริก พริกอะไรนะเขาเรียกสาววัน
พริกหยวกค่ะ
พริกหยวก อ่า แล้วก็มีลำไยครับผม แต่ลำไยนี่คือเมื่อคืนนี้อร่อยกว่าครับ อ่า ตัวนี้ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ ไม่ไม่สู้เมื่อคืนนะครับ นี่น่าจะไม่ใช่พันธุ์อะไรเนาะสวรรค์เนาะ
พันอีดอค่ะไม่ใช่
ใช่ไหมพันธุ์อีดอ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เนาะ เพราะว่าเนี่ย อ่า แม่ค้าเพื่อนบอกว่าเก็บจากสวน น่าจะปลูกแบบเป็นพันธุ์พื้นเมืองหรือเปล่าเนาะ แต่ถ้าพันธุ์อีดอเมื่อคืนนี้อร่อยมากเนาะสาวพันธุ์
ใช่ค่ะ
วันนี้สาวพันธุ์จะทำอะไรกินครับ
สาววันจะผัดกะเพราค่ะ
ผัดกะเพรา โอ้โห
ใช่ กะเพราหมู
น่าอร่อยเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลานะครับ ประมาณ โอ้ย บ่ายโมงนะครับผม สิบสามนาฬิกานะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยสาวพันธุ์ <laughs> วันนี้
ไปไหนก็ไม่ได้ค่ะ
ใช่ ไปไหนก็ไปได้นะครับ หลังจากที่ขับรถสำรวจเส้นทางแล้วคือเราอยู่จุดนี้แหละดีที่สุดนะ เพราะเป็นที่สูงนะครับผม
ใช่ค่ะ
นี่ข้าวสุกไปยังเนาะ โอ้ ใกล้สุกแล้วครับ แก๊สกระป๋องอยู่นี่ก็หาซื้อยากมากครับ อยู่นี่ไม่มีปั๊มพีทีนะ ถ้ามีปั๊มพีทีมันจะซื้ออยู่เนี่ยที่ปั๊มพีทีนะครับ เพราะว่ามันจะหนักกว่าครับผม มันจะได้เยอะกว่านะครับ ฝนตกลินลินนะครับ เดี๋ยวแรงเดี๋ยวค่อยนะ คืนนี้เราน่าจะได้นอนที่เดิมเนาะสาวพันเนาะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเราก็ได้ขออนุญาตอ่าพี่เจ้าหน้าที่แล้วเนาะ พี่เจ้าหน้าที่ก็ใจดีมากนะ อธิบายอะไรให้เราทุกอย่างนะครับ
<chuckles>
แล้วก็ว่าถ้าอ่าไปไหนไม่ได้ก็มาพักอยู่ที่เดิมก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่ามันเดินทางลำบากแล้วก็ไม่สามารถเดินทางได้แหละ น้ำท่วมนะครับผม ไข่เน่าแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เราเอาไว้ในรถนานเกิน
แต่มันไม่ได้เหม็นนะคุณ
ไม่ มันยังไม่เน่า ผมว่ามันมันแค่แบบใกล้จะเน่าหรือเปล่าครับ มันไม่ใช่ไข่สดเป็นอย่างนี้แหละสาวพานเป็นไข่เก่าไง เราเก็บไว้นานแล้วครับ ไม่เป็นไรครับผม กินได้กินได้ อืม พอไข่ดาวก่อนเนาะ เราค่อยผัดกะเพราเนาะสาวพานเนาะ
ใช่ค่ะ ไฟแรงเกินไปหรือเปล่าคุณ
ได้อยู่ครับ เพราะว่าเตาแก๊สนี้มันเป็นไฟไม่แรงเท่าไหร่ครับ
อืม
เตาแก๊สใหญ่เราก็ไม่ได้ขนมาเลยเนาะ เพราะว่าขนของเยอะเกินไป <laughs> รถเราก็จอดไกลด้วยนะครับ วันนี้เราไม่ได้กินกาแฟนะครับผม วันนี้เรากินชาอินเดียครับ พี่สาวต้มมาให้นะครับผม นี่เราก็แช่เย็นไว้ครับ อ่ะสาวพาน กรึบก่อนครับผม
อือหือหอมมากค่ะ พี่ทำให้ไม่ได้ใส่แค่ชานะคะ จะใส่เป็นสมุนไพรที่แบบว่าให้ท้องโล่งอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับ
ใส่อ่าสมุนไพรเยอะมากค่ะ
แล้วไหม้แล้วไหม้ไหม้แล้วไหม้แล้วไหม้แล้ว <laughs> ไหม้ยังครับ
ยัง
ยังไม่ไหม้ใช่ไหมครับโอโอเคยังไม่ไหม้นะนึกว่าไหม้แล้วนะครับผม ก็คือมีสมุนไพรหลายอย่างอย่างนี้ใช่ไหมครับสาวพาน
ใช่ค่ะ
กินแล้วรู้สึกโล่งเลยเนาะ
เหมือนเราอิ่มข้าวอย่างเงี้ยค่ะคุณ <chuckles> กินเข้าไปแล้วโล่งท้อง
<laughs> อืม
ไม่อึดอัดท้องนะนะ
อ๋อครับ หมดแล้วเหรอ โอ้โห
ใช่แล้ว
มันมีหนังด้วยครับมันเลยแบบดีดไง
ต้องคนตลอดเลยนะ ไม่งั้นนะ
ใช่ครับ
กระทะปลิวเลยนะคุณ
<laughs> นี่ กะเพราหมูสามชั้นใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ
โอ้
ตอนแรกว่าจะสับพริกสับกระเทียมโอ้ย
โอ้ย
มันแบบว่าไม่ไม่อันนั้นเท่าไหร่นะคุณ
ก็เลยต้องเอาครกมาตำใช่ไหม
ใช่
<laughs> ฝนก็ไม่หยุดให้เราจริงๆเนาะสาวพานเนาะ
ตอนนี้ก็ได้
อืมหอมนะครับผม สงสัยหิวข้าวแล้วครับตอนนี้ นี่แหละสมุพานลองใช้ชีวิตอยู่ที่น่านสักเดือนหนึ่ง <laughs>
นี่ รสดีไปก่อนเลย โอ้โห เยอะเกินไปหรือเปล่านะคุณ จะเค็มไหมนะ มันเป็นก้อนนะนะ
อ๋อมันโดนฝนไงมันโดนความชื้นครับ
<laughs> รสดี แล้วก็นี่ น้ำตาล ซอส น้ำมันหอยค่ะ เอาอีกช้อนหนึ่งก่อนนะ <laughs> นิดนึง โอเค เพิ่มความเผ็ดค่ะ
อื้อหือ เราได้ซื้อถั่วฝักยาวไหมสาวหวานไม่ได้ซื้อเนาะ
ไม่ค่ะ
อ๋อ
มา สุดท้ายค่ะ กะเพรา
สาวผู้พานผัดอะไรนะ
กะเพราไงคะคุณเห็นไหม <laughs> ใส่เป็นถ้วยเลย
ผัดผักกะเพราใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อุ้ย
นี่เรียบร้อยแล้ว เป็นไงล่ะ น่าทานไหมคะ
อื้อหื อ สีสันน่าทานมากครับผม
เดี๋ยวแบ่งให้นี่ของคุณ
<laughs> เปิดร้านนี้ได้ไปสาวผู้พานไป ผมเชื่อว่ามีผู้ประสบภัยแบบเราเยอะ <laughs> ตอนนี้นะครับกับข้าวของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผมก็จะมีผัดกะเพราหมูสามชั้นนะครับของสาวภูพานเนาะแล้วก็อันนี้คือไข่ดาวใช่ไหมครับสาวภูพาน
ใช่ค่ะ
อ๋อไข่ดาวเนาะ
ไข่ดาวที่แบบว่าเหมือนจะไข่จะเน่าแล้ว <laughs> แต่ก็กินได้อยู่ค่ะ
<laughs> โอเคครับผมนี่แล้วก็มีไส้หมูนะครับที่เมื่อวานนี้เราย่างไว้เนาะ นะครับผมแล้วก็เอามาอุ่นนะครับเอามาคั่วกับน้ำมันนิดนึงนะให้มันร้อนนะครับผมแล้วก็เอามากินนะครับ แก้วมังกรเราก็เห็นทุกวันแต่ก็กินอยู่นะเพราะว่าวันนั้นคุณลุงเอาให้หลายลูกนะครับผม นี่บรรยากาศนะครับ ตอนบ่ายๆครับ <laughs> บรรยากาศน่านอนมากๆเลยนะครับสาวภูพานนะ
ใช่ค่ะ
มาครับมาทานข้าวด้วยกันนะครับผม
มาค่ะ มาทานข้าวด้วยกันค่ะ
เป็นกับข้าวมื้อที่ อร่อยมากเนาะสาวภูพานเนาะ <laughs> นี่นะครับการมาท่องเที่ยวนะครับผมอาจจะไม่แบบเป็นอะไรที่สวยหรูตลอดเส้นทางเนาะก็จะมีความยากลำบากแบบนี้นะครับพวกเราก็จะถ่ายเนาะถ่ายทุกอย่างนะครับให้เห็นว่าเวลามาแล้วมันเป็นแบบนี้นะอย่างนี้เนาะคือมันไม่ใช่เฉพาะว่ามาถึงแล้วแบบจะเห็นเป็นภาพวิวสวยๆเหมือนที่เขาลงนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้แหละเนาะเราต้องเดินทางไปที่นั่นที่นี่นะครับผมนี่สำหรับใครที่ชอบการเดินทางแบบนี้นะครับก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับผมช่องเราอาจจะไม่มีภาพสวยๆเนาะสาวพันเนาะแต่ก็จะมีเป็นภาพทุกอย่างที่เห็นคือไม่ได้ไม่ได้แบบตกแต่งไม่ได้แบบมุมกล้องอะไรเยอะเนาะสาวพันอืมอืมอร่อยครับผมก่อนจะกินข้าวทุกครั้งเราก็เอาข้าวให้เจ้าที่เจ้าทางแล้วนะครับไส้หมูก็ยังอร่อยอยู่นะแล้วตอนเย็นผมจะผัดให้สาวพันกินนะ
อืม
รับรองสาวพันติดใจแน่นอน
<laughs>
<laughs> ตรงนี้เขาก็มีคนมาเฝ้าระวังตลอดเนาะสาวพันเนาะ
ใช่ค่ะ
และผมก็เห็นรถคุณตำรวจนะครับจะขับวนดูสถานการณ์ตลอดเลยครับผมตอนนี้นะครับก็เวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกานะครับเราก็ไม่ได้ไปไหนนะฮะเราก็มานอนอยู่ที่เดิมนะครับผมที่หน้าศูนย์บริการนักท่องเที่ยวอำเภอปัวนะครับก็เมื่อเช้าก็ได้คุยกับพี่ๆเจ้าหน้าที่แล้วนะครับท่านก็อนุญาตนะครับให้เรามาจอดรถพักตรงนี้ได้นะครับหลังจากที่กินข้าวเที่ยงเสร็จเนาะเราก็พักผ่อนอยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็เร่งตัดคลิปนะครับเราก็เลื่อนรถนะครับเข้ามาจอดในโรงรถเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวตอนเย็นนะครับเราก็จะทำกับข้าวนะก็ไม่ทำอะไรมากครับช่วงนี้อากาศหนาวครับผมก็จะต้มมาม่าซดน้ำร้อนๆนะครับผมส่วนสาวผู้พันก็จะกินปลากระป๋องนะครับนี่แล้วก็จะต้มตรงท้ายรถเลยครับเอาง่ายๆเลยนะเพราะว่าตอนนี้นะฝนมันก็รินๆแล้วก็ลมพัดนะครับอายฝนอะไรก็มาเนาะเราก็ต้องรีบกินรีบเก็บนะครับผมวันนี้ก็อยากนอนเร็วๆด้วยนะครับผมช่วงประมาณสักหกโมงเย็นนะครับผมฝนก็หยุดแล้วนะไปนิดนึงครับแล้วก็ตกใหม่นะครับผมแต่ตกไม่แรงครับเมื่อคืนนี้คือจะมีน้ำนะครับไหลมาตรงนี้เลยนะแต่วันนี้ก็คือไม่มีน้ำน้ำเริ่มแห้งแล้วครับเตาแก๊สเตาอะไรเราก็เปียกไปหมดเลยนะชื้นมากครับกลับไปเราต้องเปลี่ยนนี่ใหม่ด้วยนะผมเห็นแบบมันมันเปียกทั้งหมดเลยครับตรงเนี้ยมันน่าจะบวมนะครับผมเดี๋ยวต้องเปลี่ยนเป็นไม้อัดฟิล์มดำนะครับมันก็จะทนน้ำขึ้นนะครับผม มันเปียกใช่ไหมสาวพัน
มันไม่น่าจะติดได้
อ๋อเตาแก๊สมันเปียกชื้นนะครับ โอ้โห เตาแก๊สออกแค่นี้นะครับผมได้อยู่มั้ง เดี๋ยวให้มันแห้งก่อนสักพักนะครับ น้ำร้อนแล้วครับผมเกือบไม่ได้กินมาม่านะเพราะว่า เตาไม่ติด <laughs> แต่ก็ตอนนี้ติดแล้วนะครับเตาใหญ่ก็อยู่ด้านล่างนะครับก็เลยไม่ได้ค้นออกมาเนาะ นี่วันนี้กินง่ายๆครับซดน้ำร้อนๆ สาวพานไม่ซดน้ำร้อนๆเลยเหรอครับ
ไม่ค่ะ สาวพันธุ์จะกินข้าวที่เหลืออยู่ค่ะ
อืม อ๋อโอเคครับผม นี่อ่ะผมซดน้ำร้อนๆนะครับ สาวพานกินปลากระป๋องเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวผมจะแกะให้นะครับ เราต้องใส่เสื้อแขนยาวแล้วนะครับเพราะว่า <laughs> อากาศหนาวครับผม
กลางคืนอากาศเย็นเย็นนะ
ใช่ ผมดูข่าวเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้นะ ตัวอำเภอน่านนะครับน้ำท่วมเยอะมากเลยครับผม แล้วก็ที่อำเภอท่าวังผานะครับที่เราผ่านมานะ ก่อนจะถึงสามแยกไฟแดงนะสาวพัน
อืม
ตรงนั้นก็เขาปิดถนนนะครับน้ำท่วมน้ำเอ่อนะครับผม แล้วก็อยู่ที่บ่อเกลือก็ดินโคลนสไลด์เต็มไปหมดเลยครับ เราน่าจะขยับไปไหนไม่ได้เลยครับ เราดูพรุ่งนี้ถ้าพรุ่งนี้ ฝนหยุดให้เราหน่อยแล้วก็อาจจะเที่ยวในที่สปันนะครับผม
หืม ไปสปันก็ได้เหรอ
เอาจะเที่ยวที่ปัวพูดผิดนะครับ
<laughs>
วันนี้เราขี่รถไปก็ไม่เห็นวิวอะไรเลยเนาะเพราะว่าฝนนะครับผม
ใช่
ที่เล็งๆไว้ก็จะขึ้นดอยสกาดนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็กินข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับแล้วก็ อาบน้ำเป็นที่เรียบร้อยเนาะสาวบัวพันธุ์เนาะ
ค่ะ
วันนี้ก็ขอนะครับพักผ่อนนะครับเก็บแรงไว้สู้ต่อไปเนาะสาวบัวพันธุ์
ใช่แล้วค่ะ
<laughs> เมื่อคืนจะบอกว่าอ่าเป็นข้อความแจ้งเตือนเนาะ ประมาณสามครั้ง <laughs> เมื่อคืนนะครับผมก็คือ หลับๆตื่นๆด้วยระแวงด้วยนะครับเมื่อคืนแต่คืนนี้น่าจะแบบนอนหลับสบายเนาะ
ใช
เพราะว่าตรงจุดนี้นะผมก็จะมีกล้องวงจรปิดนะครับ
่
เนี่ยกล้องวงจรปิดสองตัวนะครับมีตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ครับฝั่งนู้นด้วยนะครับผมคือมีกล้องวงจรปิดล้อมรอบเลยครับแล้วก็ตรงนี้จะมีไฟสว่างมากครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งครับผมจะมีป้อมตำรวจครับก็จะมีคุณ ตำรวจนะครับผมที่อยู่ป้อมตลอดนะครับ นี่ตอนนี้ฝนนะครับ หยุดตกแล้วนะ เนี่ยครับโล่งแล้วครับแต่ลมค่อนข้างที่จะพัดแรงครับผม
เหมือนจะเข้าฤดูหนาวเลยนะ
เนาะเหมือนจะดูหนาวเลยสาวภูพาน
ใช่ค่ะ
<laughs> ห้องน้ำนะครับผมก็จะอยู่ฝั่งนู้นนะครับใกล้ๆเลยนะห้องน้ำก็ไฟสว่างมากครับผม นี่คืนนี้ครับเรานอนกันจุดนี้เลยเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับพวกเราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าพรุ่งนี้
ค่ะ
เราจะได้ออกไปเที่ยวไหมหรือว่าอาจจะอยู่ตรงนี้เป็นผู้ประสบภัยต่อไป
<laughs>
<laughs> สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมจนจบคลิปขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ